ที่รัก
หืม
คุณทำอะไรอยู่
ที่รักเธอไม่รู้สึกว่าบ้านมันเงียบเหงาเกินไปหรอ เงียบเกินไปแล้ว
ก็โอเคอยู่นะ โอ้ย อย่าดึงอีกเลย คุณเป็นอัลไซเมอร์หรือไง
เธอคิดว่าเจียฉีจะดูแลน้องสาวฉันดีเหรอ
เขาเป็นพ่อของลูก ถ้าเขาไม่ดีกับน้องสาวคุณ น้องสาวคุณก็คงไม่ไปกับเขาหรอก จริงไหม
แต่เธอถูกหลอกไปไม่ใช่หรอ
คุณคิดว่าแค่ขาหมูสองชิ้น จะหลอกน้องสาวคุณได้เหรอ
เงินซื้อขาหมูเขาเอามาจากคุณไม่ใช่หรอ
ฮะ
ฉันบอกเขาว่าคุณมีเงิน
ช้างห่าว คุณอยู่ในสภาพแบบนี้ ฉันควรจะตีคุณดีไหม
ตีเลย ชีวิตก็ไม่มีความหมายอะไรแล้ว เธอคิดว่าเธอจะกลับมาไหม มีคนเคาะประตูหรือเปล่า
อืม
งั้นคงกลับมาแล้ว มาแล้ว น้องสาวกลับมาแล้ว
สวัสดีครับ อาหารที่คุณสั่ง ทานอาหารอย่างมีความสุขนะครับ
อาหารของคุณมาแล้ว
มีเสียงข้อความเข้า ข้อความ
บัตรเครดิตของคุณ 10,000 หยวน ใช้ฉันเป็นธนาคารถึงได้หนีไปแบบสบายใจขนาดนั้น
เดี๋ยวที่รักเธอจะไปไหนอีกล่ะ
ที่รักรอผมกลับมาทำกับข้าว